ค่ะทุกคนถึงเวลาเลิกงานแล้ว โอ้ยเหนื่อย วันนี้เล่นน้ำเปียกเลยเท้าเปียกถุงเท้าเปียกทุกอย่าง โอ้ สุดๆนะคะ แต่ยังก็ยังไม่เสร็จเพิ่งเริ่มสตาร์ท ไว้ให้กะอื่นเขาจัดการต่ออ้าวมันเป็นไรเนี่ยมันไม่ยอมล็อก พูดตรงๆเลยว่า โคตรซุปเปอร์โคตรไม่ใช่อย่างอื่นนะที่ไม่อยากจะเล่นน้ำนะเพราะว่าเท้าเรามันมีปัญหาใช่ไหม มันเคยมีปัญหาคืออักเสบตรงพื้นเท้าแล้วเวลาเราเดินนี่เรายังรู้สึกเจ็บอยู่นะทุกคนเวลาแช่น้ำไปนานๆน่ะมันจะมีปัญหา แทรกซ้อนเยอะมาก วันนี้เราก็มีเรื่องเล่าอีกตามเคยนะคะยิ่งเราทำงานกับคนหมู่มากเนาะวันนี้ขอเมาท์มอยสักนิดนึงนะคะทุกคน กับคนหมู่มากนี่ก็คือ จะมีปัญหาในเรื่องที่ว่า ฉันทำเยอะ เธอทำน้อย เธอจะทำไหมหรือเธอจะไม่ทำ <laughs> มาตั้งคำถามเหมือนกับเด็กอนุบาลนะทุกคนเพราะว่าบางคนนี่ก็ขยันขยันบางคนก็ขี้เกียจขี้เกียจเอ๊ะอะไรคือ balance อยู่ตรงกลางมันมีไหมไม่มีอ่ะ เราต้องมองซ้ายมองขวาถ้าไม่ทำเราก็ต้องทำเพราะอะไรเราทำงานเป็นทีมทุกคนนี่แหละคือสิ่งที่เรา เริ่มจะแบบว่า คือต้องมองแล้วมองอีกเพราะว่าคนที่นี่นะคะ มันก็ไม่ใช่ทุกๆคนที่มีปัญหาในลักษณะนั้นแต่ส่วนใหญ่แล้วเขาจะไม่ชอบทำความสะอาด เราจะเห็นเป็นหลักเลยก็คือว่าเขาจะจ้างคนไปทำงานที่บ้านเพื่อทำความสะอาด คนประเทศเขาโดยตรงนะ เพราะฉะนั้นแล้วเราจะเห็นทุกที่เลยคือให้เขาทำความสะอาดนี่ค่อนข้างที่จะยากบางคนก็ชอบทำนะบางคนนี่ก็ชอบนู่นนี่นั่นแต่ว่า ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคือยิ่งเป็นเด็กฝึกใหม่นี่โอ้โห บอกยังไงก็คือไม่ต้องถามเลย เราก็ไปฟ้องเจ้านายก็ไม่ใช่คนพี่ขี้ฟ้องอีกต่างหากนะ ก็ปล่อยให้เขาไปเพราะว่ามันดำเนินเรื่องมันมีสองฝั่งใช่ไหมคะ ก็คือหนึ่งฝั่ง เจ้านายที่ทำงานคู่กับเราและก็อีกฝั่งก็คือเขาหน่วยหางานมา พอเขาเข้าผ่านหน่วยหางานข้างหน้าไปใช่ไหม เขาก็จะมีอะไรพูดบ่อยครั้งเขาบอกว่าคนที่อยู่ ทำงานประจำนะชอบให้พวกเราทำงานเยอะเขาพูดอย่างนี้เนาะ แล้ว ไม่รู้จะต้องทำยังไงต่อและเหนื่อยก็เหนื่อยงานก็หนักแถมค่าจ้างก็เท่ากันอีกนู่น เข้าไปอย่างงู้นเลยนะคะค่าจ้างเท่ากันอีก ถามก่อนนะคะ เอาตรงๆเลย ค่าจ้างกว่าจะได้ครึ่งหนึ่งนะ50 เซนเนี่ยต่อละปีขึ้นไปเนี่ย ต้องทำงานกี่ปีทุกคนต้องไล่เรียงให้ดีๆนะ ใครที่คิดว่าเฮ้ยมาทำงานทำไมเราทำงาน เหมือนกันแต่ทำไมเงินเดือนเราไม่เท่ากัน นั่นแหละคือส่วนแรกเลยคือต้องคิด แล้ว คนที่คือได้ตังค์ที่แบบว่าไม่เท่ากับคนอื่นอย่างเงี้ย ก็เริ่มโวยวายอันนั้นไม่ต้องโวยวายเขาดูด้วยนะคะ ว่างานของคุณน่ะ นานเท่าไหร่แล้ว มันเป็นกฎของเขาเลยแหละ กฎของเขาที่นี่ แค่ต้องทำตามนะคะ แล้วคุณก็จะเข้าใจเอง แต่ส่วนใหญ่แล้วไม่ค่อยฟังกันหรอกทุกคน จริงๆ นี่แหละ ถึงได้มานั่งคุยแป๊บหนึ่งก่อน หายใจลึกๆเข้าออกก่อนสักแป๊บ แล้วก็จะกลับบ้าน อาบน้ำอาบท่าแล้วก็จะได้เข้านอน โอ้บุกต่อพรุ่งนี้ เพราะว่าพรุ่งนี้ต้องได้ทำกับข้าวมาให้เพื่อนๆด้วย ก็เลยต้องไปเตรียมตัวเข้านอนตั้งแต่หัววัน <laughs> เนาะทุกคน ยังไงก็ตามนะคะ ขอบคุณมากๆเนาะสำหรับกำลังใจที่นำมาฝากกันนะคะ แล้วก็แวะเข้ามาคอมเมนต์เมาส์มอยกับสาวสว่างที่นี่เนาะไว้เจอกันใหม่ค่ะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ ไม่เจ็บไม่จนและก็ร่ำรวยดังปรารถนาทุกประการเลยจ้า ไปละ